เนี่ย บางคนเขาก็บอกว่าเป็นพระสนามไปพระเก๊นะครับแต่ผมมองว่าเฮ้ย ไอเนื้อชินตะกั่วอย่างเนี้ย คนทำเก๊มันมันทำไหม แล้วเราดูเนี่ย กระบวนการแบบนี้เนี่ย ที่บอกว่า หล่อโบราณ ใช่ไหมพื้นผิวมันจะเหมือนกับพระกุอ่า เห็นไหม เห็นรอยจานและอลังการดิ นะ จานแบบนี้เนี่ยมันเป็นรอยจานของหลวงปู่เพิ่มนะครับ เนี่ย พอเราเข้าใจว่าเออ บางคนเขาตีเก๊ไง แต่ผมมองว่าเฮ้ยมันแท้แต่ว่าไม่ใช่ของหลวงปู่บุญน่ะ หลวงปู่เพิ่มท่านก็เอามาถอดทำได้ใช่ไหมเออท่านเป็นลูกศิษย์นี่ใช่ไหม เห็นไหม เนี่ย เรายังเห็นคราบเห็นไหม คราบไอ้พลายเงินอยู่เลยใช่ไหม นะ เนี่ย แล้วความเป็นพระแท้มันอยู่ตรงไหน ก็นี่ไงครับดูกระบวนการผลิต ดูกระบวนการผลิตแล้วดูอะไร ดูวัสดุเนื้อหาที่เอามาใช้นะครับว่าเนื้อหาโลหะแบบนี้นะสนิมแบบนี้ มันเกินปี สองพันห้าร้อย หรือเปล่า ใช่ไหมครับเนื้อชินเงินแบบนี้เห็นไหม เกิน สองพันห้าร้อย หรือเปล่าถ้าเกิน สองพันห้าร้อย ก็สบายใจได้ ใช่ไหม อ่าเราใช้อะไรเทียบอ่ะ ก็ลองหาตะกั่วเก่าๆอ่ะมาเทียบดูใช่ไหม อ่า เนี่ย ยังมีพรายอย่างเงี้ยอยู่มันทำให้เรา เนาะคือพระแต่ละองค์เนี่ย มันอยู่ที่ว่า คนดูเป็น พอคนดูเป็นเข้าใจเขาก็ซื้อ อ่าซื้อเอาไปอวดเอาไปประดับเอาไปเล่นมันได้หมดอ่ะใช่ไหม อ่าแต่ถ้าดูไม่เป็นก็เนี่ยอย่างเนี้ยถ้าไปตีเป็นหลวงปู่บุญเลยมันไม่ใช่ไง แต่ถ้าตีเป็นหลวงปู่เพิ่มอ่ะ นะเนี่ยอย่างที่ผมบอกอ่ะ ตีเป็นหลวงปู่เพิ่มอ่ะมันได้เลยเพราะว่าร่องรอยการจานแบบนี้เนี่ยมันจานของหลวงปู่เพิ่ม นะครับ